ການປະກວດ Miss EV Angel ສອງພັນຊາວຫ້າ ໄດ້ເລີ່ມຕົ້ນຂຶ້ນແລ້ວ ແລະມື້ນີ້ຜູ້ເຂົ້າປະກວດທັງ ສິບຫ້າ ຄົນ ຈະໄດ້ມາຮຽນຄອร์ສປັບບຸກລິກະພາບກັບຄູຕຸ້ຍແລະຄູທີ ເພື່ອຄົ້ນຫາວ່າໃຜຈະໄດ້ເປັນຕົວຈິງໃນ Miss EV Angel
ครับผมทีนะครับเป็นครูสอนเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตัวแล้วก็ดูแลเรื่องของภาพลักษณ์โดยรวมนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มาที่ EVX นะครับแล้วก็ได้มาเจอผู้เข้าประกวดหลายท่านเลยแล้วจริงๆเนี่ยผู้เข้าประกวดน่าสนใจมากๆครับวันนี้นะครับผู้เข้าประกวดทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของสไตล์การแต่งตัวแล้วก็เรื่องของเทคนิคแล้วก็วิธีการ mix and match เสื้อผ้าครับว่าแบบไหนถึงจะเหมาะกับบุคลิกภาพตัวเองแล้วก็แบบไหนจะเหมาะกับรูปหน้าตัวเองเพราะว่าตอนที่เข้ามาสอนตอนแรกเลยครับภาพที่เห็นก็คือบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนกับไม่ค่อยมีความมั่นใจเท่าไหร่เนาะว่าหุ่นดีหรือเปล่าผิวดีหรือเปล่าหน้าดีหรือเปล่าแม้กระทั่งผมเองเนี่ยเหมาะกับตัวเองหรือเปล่าครับแต่พอได้พูดคุยกันแล้วก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของสไตล์เข้าไปมากขึ้นเนี่ยก็ทำให้เขารู้สึกว่ามั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็เป็นตัวเองมากขึ้นด้วยครับโอ้ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่สาว EV Angel อย่างเดียวนะแต่ว่าคนเราอ่ะผิวดีมากครับดีมากจนถึงกับขั้นแบบหลายคนเลยที่ให้ลบหน้าไปก็คือเหมือนแต่งหน้าแล้วคือผิวดีจนงงเลยครับแล้วก็จริงๆอ่ะส่วนตัวแล้วอ่ะยังคุยกับน้องทีมงานอยู่เลยว่าตอนแรกจะมาคือเหมือนกับไม่ได้คิดว่าสาวลาวจะสวยขนาดนี้พอมาเจอปุ๊บโอ้โหสาวลาวสวยเลยสวยแบบสวยแบบคนไทยก็ตายนะครับถ้าเจอแบบนี้เข้าไปนะครับอ่าหมายเลขที่เข้าตานะครับจริงๆอ่ะคนเราจะคิดว่าเวลามาประกวดอะไรพวกเนี้ยต้องสวยเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะผมอ่ะไม่ได้ดูที่สวยอย่างเดียวครับแต่ว่าผมจะดูความมั่นใจด้วยแล้วก็เวลาที่มีการตอบกลับอย่างเช่นเวลาเรียนอยู่แล้วหันไปถามหรือว่าหันไปส่งสัญญาณว่าเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยมันจะมีสายตาบางอย่างครับที่มันเหมือนจะมีความอบอุ่นมีความยิ้มกลับมาว่าโอเคฉันเข้าใจแล้วอะครับมีหลายคนมากๆครับอย่างเช่นอ่าบอกเบอร์เลยเนาะเบอร์สามอย่างเงี้ยครับว่าเบอร์สามก็คือแบบเหมือนเวลาหันไปทุกครั้งอ่ะก็จะเจอเขามองทุกครั้งแล้วก็คือเขาก็จะพยักหน้าบ่อยครั้งแล้วก็เวลาให้ถามคำถามอะไรเขาก็จะตอบนะครับแล้วก็อย่างอีกคนนึงคือเบอร์หกเบอร์หกนี่เบอร์หกก็นั่งข้างหน้าเหมือนกันเนาะนั่งข้างหน้าคนนี้ก็เหมือนแบบเออนั่งตัวตรงรับฟังคือด้วย body เขาอะครับดูเปิดนะครับก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้คือเขาตั้งใจแล้วก็อยากพัฒนาตัวเองด้วยครับ
สบายดี ครูตุ้ยอาจารย์ดรอภิโชติเกตแก้ว ในครั้งนี้นะครับครูตุ้ยได้มาเป็น runway coach หรือครูสอนพัฒนาบุคลิกภาพให้แก่ผู้เข้าประกวด Miss EV Angel สองพันยี่สิบห้า ของสปปลาวนะครับ วันนี้รู้สึกดีใจอย่างยิ่ง สิ่งที่ครูตุ้ยสอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสร้างความมั่นใจภายในสู่ภายนอก บุคลิกภาพการเดิน การโพสต์ การนั่ง รวมถึงการพูดในที่สาธารณะด้วยครูตุ้ยหวังว่าสาวๆนะครับที่มาประกวดในครั้งนี้จะได้รับความรู้จากครูตุ้ย และก็เป็น Miss EV Angel รุ่นแรกให้กับที่นี่นะครับตุ้ยจะบอกเลยนะครับ เด็กยุคใหม่เก่งมากๆนะครับ แม้ว่าน้องๆจะอายุยังน้อย แต่ทุกท่านมีความตั้งใจและมีความพยายาม สามารถสำเร็จได้เหมือนกันครับ ครูตุ้ยบอกเลยนะครับเสน่ห์ของทุกคนโดยเฉพาะสาวๆ สิ่งแรกคือเรื่องของรอยยิ้ม ถ้าเรามีรอยยิ้มที่ดีนะครับแล้วก็มีการใช้สายตารวมแม้กระทั่งการกล้าที่จะทักทายคนอื่นก่อนนะครับครูตุ้ยว่านั่นคือเสน่ห์ของทุกๆคนเลยครับ จากประสบการณ์ครูตุ้ยนะครับเทรนนางงามมาเยอะแยะมากมายเลย แต่ครั้งนี้มีความตื่นเต้นพิเศษครับเพราะว่าหนึ่งนางงามเราอายุน้อยสองคือเป็นนางงามของสปปลาวครูตุ้ยบอกเลยนะครับว่าสาวๆของสปปลาวสวยมากๆ โดยเฉพาะเรียวขานะครับสวยทุกคนเลยครูตุ้ยก็อยากให้เป็นกำลังใจให้แก่น้องๆอายุใหม่เนี่ยครับอายุน้อยๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะมีออร่าแล้วก็มีเสน่ห์และมีโอกาสที่ดี เช่นเดียวกับการประกวดเวทีใหญ่ๆได้เช่นกันครับ